เห็นอนาคตที่สดใสยัง
เห็นแล้ว ใส่วับเลย
น่าจะต้องลูกอะนะ
อืม
เอามาเร็ว
ดีนะ มีสองอ่ะ
ก็ออกอยู่
ๆเออเอาอีกคนดิเอาอีกคน
ดีนะมีสองอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เอาอีกคน
ตัวเนี่ยคืออะไร
ไม่ใช่ คือเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม ถ้าเธอมีลูก ฉันมีลูก ลูกเราก็จะได้เป็นเพื่อนกันไง
ไม่เป็นไรเหอะ
ถอนหายใจไว้รอก่อนอย่างนี้
ไม่เป็นไร
ไม่ถอนหายใจไว้ให้เจ๊ก่อน
โชคดีนะ
เมื่อ ถอนหายใจไว้ให้เจ๊ก่อน
โชคดีนะ
เอานู่นแหละ แฝด3คนเนี่ย เดี๋ยวไปฝากไข่
เอาให้จบไปเลยเนาะ
ทีเดียวเลย
เออให้จบไปเลยเหนื่อยทีเดียวเลย
ดี
ยังไม่รู้ไง ยังไม่รู้ว่าเลี้ยงลูกเหนื่อยขนาดไหนยังไม่รู้ไง
หน้ามันแค่เริ่มต้น
อืม
โอ้โหนี่ทีละสามคนนะโอ้ย
พี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
ต้องมีพี่เลี้ยงไหม
มีสินี่ไง
เออ
ช่วยกัน
โอ้ยร้องไห้ทีสามคนเนี่ยเอายังไงไหวอะน่ะ
แม่บอกแล้วว่าจะมาช่วยเลี้ยง
เก่งนะ
คนนี้ก็จะเอาแต่แม่คนนี้ก็จะเอาแต่แม่คนนี้ก็เอาแต่แม่
อืม
สองพอเจ๊
ขอบคุณนะ
ถ้าสามจะดูแบบ ไม่ทั่วถึงนะ
ได้ไหม
ใส่มาเลยพี่เจมส์
โอ้โห
พี่หมิงเนี่ยช่วยอยู่
โอ้ย
ดูจากเลี้ยง มิงเลี้ยงลูก
นิ้งอะนะ ขอบคุณนะ เลี้ยงเอง
มิง
ทำเลยครับ
พี่มิงช่วยเลี้ยง
ได้ไหม
มิงทำ
มิงบอกแค่ลูกฉัน ฉันก็จะมาฝากเธออยู่แล้วไม่เห็นเหรอ <laughs> ฝากลูกหน่อยกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เหรอ
ทุกวันนี้ฝากไม่ได้แล้วนะเพราะว่า
ไม่เอามันไม่เอาอ่ะ
โตแล้ว มันรู้แล้วว่าแม่ยังไม่เอา
เมื่อก่อนเป็นไง เห็นหน้าปุ๊บนี่ โอ้กรี๊ดดีใจ
มาเลยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้
รีบเลย
อืม
ทุกวันนี้ก็กรี๊ดเหมือนกัน วิ่งหนี
กลัว
มาเร็ว มาเร็ว มาเอาโปรกันแล้ว พี่ๆ
บอกก่อนนะว่า 1,500เนี่ย
พี่ว่าไง
ไม่ได้มีตลอดนะบอกก่อนนะบางคนก็ถามแบบมีตลอดไหมอะไรเงี้ยเธอ
ใช่ มันไม่ได้มีตลอด มันเหลือ 200 สุดท้ายละ
มันไม่ได้มีตลอด
หรือไม่ถึง200แล้วเนาะ ที่เอาขึ้นมาอีก
อืม
ประมาณ180ละ ว่าของมันมาใหม่ ขออนุญาตนะคะ ขอคนที่ขายวัยผู้ใหญ่ วัยแม่ๆนะคะ วัยรุ่นไม่แนะนำให้ซื้อ ไม่ต้องมาซื้อนะคะ พี่วัยรุ่นนะพี่ จริงๆดูเสื้อก็รู้แล้วเนาะว่าเนี่ยมันไม่ใช่วัยรุ่นนะพี่
เดี๋ยวจะบอกว่า พอซื้อไปแล้วบอกจะเอาไปขายวัยรุ่นไม่ได้นะ
ไม่ได้ คือเราอะ
โน
ขายของเราบอกตรงๆว่าอันไหนเหมาะกับวัยอะไร ถ้าวัยรุ่นไปสเวตเตอร์เสื้อผ้าล่มได้เลยค่ะ ไปทางนั้นเลยเสื้อยืด
เสื้อยืดอะไรเงี้ยเนาะ เออ
เดรส มีเดรสสาวอวบหมดยังเธอ
เออต้องรีวิวบ้างแหละเพราะว่า
อะ เดรสสาวอวบ
ไม่เคยรีวิวเลย
ก็ไม่ได้รีวิวเลยเหมือนกันนะคะ ขายแต่ลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลย ลูกค้าใหม่ๆเลยไม่รู้เลยว่าเรามีเดรสสาวอวบนะ
เออแค่กลุ่มแต่
ไม่รู้แต่ไม่ได้ทำรีวิวเลยนาน
อยากดูทักเพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวมาพี่ เดี๋ยวแค่ส่งรีวิวให้ดูรีวิวเก่านะ
รีวิวเก่าไปก่อนแต่ก็คืองานรุ่นเดิมแหละ
ป้ายเดิมนั่นแหละ มาเร็วสาวอวบดอกไม้เป็นรุ่นที่ขายดีประจำโกดังแล้วตอนเนี้ย ใครๆก็ถามหาเนี่ย
โอ้คุ้มอ่ะเธอ
พี่ไม่ต้องคิดเยอะนะ แคร์บอกเลยขายเสื้อผ้ามือสอง สมมุติพี่ลงทุนกับแคร์ 1,500 บาทนะคะ เปิดคัดแยกหัวผ้าเลยสวยจริงๆเลย 50 ตัวพอ ขายตัวละ 50 2,500 แล้วค่ะกำไร1,000ละ ไม่คิดอะไรเยอะแยะนั้นเนี่ย แล้วอีกแบบ100 กว่าตัว พี่ขาย 20 30 10 บาทคือกำไรแล้วอะกำไรตั้งแต่ 50 ตัวแรกแล้วนะคะ คืออะไรดอกไม้เหรอ
คุณเสียง
อะไร
ยังใส่อยู่ยังไม่ได้
เก้าอี้เล็กไปหรือเปล่าอะ
ไปแล้วหนึ่ง
เก้าอี้เล็กแน่เลยเนาะฉันว่า
เก้าอี้เล็ก
นั่งไม่ค่อยเต็มเลย
เล็กแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะพี่ๆ
ไม่ใส่แบบนี้หน่อย ไป
เสือ
ใครอยากดูงานอะไร สเวตเตอร์ขายกันยัง สเวตเตอร์คอกลม ซื้อเยอะๆทักมานะ 5 ลูก 10 ลูก สเวตเตอร์ hood 100 ลูกก็ทักมาเลย ลายสก๊อตก็สวยนะคะเนี่ยเห็นไหมลายสก๊อตสวยๆเลย ต้นทุน6 บาทพี่ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เราเอารุ่น 1,500 บาทไปปุ๊บเราคัดสวยๆเลย 50 ตัวเราขายแบบไม่รู้ ไม่เคยขายมาก่อนเลยตัวละ 50 บาทพอค่ะพี่ 2,500 บาทแล้วค่ะ พี่กำไรแล้ว1,000ค่ะ ไอตัวหางผ้าไปคัดอีกทีนึง ตัวไหนขาย 30 ตัวไหนขาย 20 ตัวไหนเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้ หรือตัวไหนแบบเราไม่ชอบเลยตัวนี้พี่ไม่ชอบเลยอะไม่ถูกใจพี่ พี่ขายไปเลย 10 บาท 5 บาทก็ได้นะคะ ใครที่คิดว่าเอ้ยฉันจะเอาไปเนี่ย ฉันจะต้องขายได้ทุกตัวมันไม่ได้นะลูกค้านะ
ราคากระสอบหลักหมื่นยังขายไม่ได้ทุกตัวเลยนะพี่นะบอกก่อน
อุ๊ยมุกอะ
สวย
นี่ไงมุกใส่คุมอ่ะ
ใส่สวย
แม่มุกใส่คุม
อืม
เฮ้ยร้อน ไปว่ายน้ำกันดีกว่า ชวนเด็กๆมาว่ายน้ำสิหนู ทำไมอะ
คนไหนขยันขนาดนั้น
ลูกอะเหรอ รับได้พี่ทัศนีเพิ่งเปิดยังไม่มีคนรับเลยพี่ทัศนีสวัสดีค่ะของพี่ทัศนีส่งไปแล้วเนาะวันเนี้ย พี่ทัศนีมาเอาดอกไม้เร็วเนี่ยเพิ่งเปิดอันเนี้ยเพิ่งลงใหม่เลยนะเพิ่งลงล็อตใหม่แล้วก็เปิดรีวิวให้เลยเพราะว่าล็อตเก่าหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ ไหม
ขอเซ็ตเสือมาเลยน้องแพท พี่แม่ทำไมทำรูปอย่างนั้นล่ะ
ไหน ลูกลีอะ หญิงลีของแม่โอ้โห
แล้วก็
รับรีวิวขอบคุณค่ะพี่ทัศนีจ๋า อู้พี่ทัศนีนี่ลูกค้า ประจำ โอ้อันนี้คือคอถ่วงแล้วแบบ เอ สวัสดีค่ะใครอ่านไม่ออกนะพี่ สายอย่าง ฮัลโหล
พี่แม่เอาลายเสือมาเสือ มีโนลายเสือ
เนี่ยแต่ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมอุ้ยขาวมาก แล้วก็เขาจะมีโซ่ทองคล้องใจตรงนี้ด้วยนิดนึง เห็นไหม ไปคัดไปแยกเอา เมงกะลาบาเหรออันนี้ภาษาอะไรพี่ แม่ดูซิอันนี้อ่านว่าอะไร
หัวหน้าเข้าไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่พม่า
ไม่ใช่พม่า อะไรกัมพูชา Cambodia
เวียดนาม
Cambodia.
Cambodia โอ้โห แคปแล้วทักแล้วโอเคพี่ทัศนีอย่าเพิ่งโอนนะรอก่อน
รอก่อนนะ เดี๋ยวไปแจ้งยอด
เดี๋ยวแจ้งเลยละกันเผื่อพี่ทัศนีรีบ
แป๊บนึง แต่วันนี้ไม่ทันหรอก <laughs> พรุ่งนี้แหละ
ใช่ใช่
เพราะว่า ขนส่ง
โอเค
นี่ไงมาแล้วพี่เวลานี้ไป เขาสวดอยู่นะ
ไม่ระหว่างที่ฉันเลื่อนหาเลขบัญชีดูดิมันแคปหน้าผู้ชายไว้อะ
ไม่ใช่ฉันแค่จะแคปให้ดูว่าน้องคนเนี้ย กำลังแบบ
แล้วไง
เห็นปะ
หล่อไง
ไม่ใช่คือน้องโดนเปย์หนักมากแบบขายเสื้อแล้วโดนแบบส่งของขวัญเป็นแบบ หลายหมื่น
อยู่ไหนเนี่ยเลขบัญชีอะ โอ้หาไม่เจอเลย สวัสดีค่ะ ฮัลโหลบอง
บองอะไร
เอาภาษากัมพูชาบองแปลว่าพี่
จริงปะเนี่ย
จริง
ดูก็ของชู
เรียนน้อย
เอามา
เออ
ถ้ามุกใส่จะเป็น
เรียน
บองบอง
ยังไงเอาลองใส่ดู เอามาแขน
แหม
เอาใส่
รีวิวขายยังเธอเนี่ย
เออสวย
ปกเขียวอ่ะ
ขายแล้วขายแล้ว
มีกระสอบใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันที่ใหญ่มาลายได้ไหมไปกับเสือ
ไปทำไมมาเลย อืม
ไปเร็ว
ก็เหมือนกัน
พี่ทัศนีแค่แจ้งไปแล้วนะ
ไม่เอาลายดอกมัน
ดอกดอกดอกแล้วก็ผ่านพัดลมให้หน่อยนะครับ
อันนี้ก็เป็น กินกิน
ป้ายไปไหนวะฉันเอาป้ายไปไว้ไหน ใครเห็นป้ายมั้ง
ๆไป ขึ้นนี่
ผ่านพัดลม ชุดว่ายน้ำมีค่ะมีทั้ง one piece แล้วก็ two piece เลยนะ one piece 3,000 two piece 1,800จ้า อยากได้อีหยังก็ทักมาโลด เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวเลยบ้านเขียวก็คือแอปเขียวนะคะแต่ใครที่อยู่ในแอปฟ้าอยู่แล้วไม่ต้องไปไหนทักแชทได้เลย เดี๋ยวลูกค้างงลูกค้ามาหลายคนละ
อืม
พี่ก็เข้าไปแล้วพี่ก็หาบ้านเขียวไม่เจอ
เขียวคือแบบว่านะคะ
ดูงานหน่อยได้ไหมได้ทูพีไปทักแชทเลยไปทักแชทเลยจ้าเดี๋ยวขอโชว์สาวอวบก่อนนะคะ พี่เป้เปิดไฟข้างหน้าให้หน่อย Turn on the light okay thank you นี่ค่ะ 1,500พี่ว่ายังไงกันลงใหม่ๆให้อีกแล้วนะคะคุณพี่โปรโมชั่นให้ยาวๆยาวๆเลยค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่มีงบน้อยนะคะเสื้อสาวอวบป้ายดอกไม้สวยๆเลยนี่ค่ะเห็นไหมตัวแรกก็แบบโอ้โหเชิ้ตวินเทจเลยคุณพี่ใครเจอหัวผ้าสวยๆคัดแยกโอ้ยพี่ขอโทษ เอาใหม่ ลิ้นเป็นอะไรก่อนพูดอะไรก็ไม่ถูก สวัสดีค่ะลูกค้าใหม่เพิ่งเข้ามาสวัสดีค่ะพี่วิไลลักษณ์ฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวขอเอาใหม่นะพี่พูดแบบ ลิ้นพันกันลิ้นรัวช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้พูด ไม่ค่อยถูกเลยอะพูดผิดตลอดเลย ขอโชว์ใหม่เลยแล้วกันนะคะ เสื้อสาวอวบป้ายดอกไม้ค่ะคุณพี่จ๋าจัดโปรให้ยาวๆยาวๆเลยค่ะคุณพี่ ใครเข้ามาใหม่กดตรงนี้มาพี่เดี๋ยวแค่ขอโชว์ก่อนแล้วเดี๋ยวไล่อ่านคอมเมนต์ที่หลังนะคะอ่ะวันนี้นะคุณพี่แค่จัดโปรโมชั่นให้ยาวๆเลยค่ะ 1,500 บาทเสื้อสาวอวบป้ายดอกไม้นะคะ สวยๆเลยอันนี้ก็เป็นหัวผ้าจากกระสอบที่แค่เปิดรีวิวนะตัวแรกก็จะเป็นเชิ้ตลายวินเทจนะคะเวลาพี่ๆยกกระสอบไปแล้วอย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะ เอาแต่งานหัวผ้าเอาแต่ตัวสวยๆพอค่ะนี่ตัวไหนไม่สวยไม่ต้องขายค่ะพี่คัดแยกเป็นหางผ้าไปเลยนะ เนี่ยคัดได้อย่างเงี้ยคุณพี่แนะนำเอาไปรีดก่อนขายด้วยนะจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าค่ะ
มีของแล้วแม่
เออ เดี๋ยวรอพี่เขาดับ
มาจ้าลูกค้าเข้าจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โหวันนี้ มีเสื้อสวย <laughs> คุณพี่จ๋าใครซื้อรุ่นนี้ขอคนที่ขายแบบว่างานแม่แม่งานวัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะวัยรุ่นไม่แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะขอคนขายอกสาวอวบด้วยนะอกเขาจะอยู่ประมาณ40 ถึง 50 บวกลบเป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะ รวมทุกสไตล์มีทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลายในหนึ่งกระสอบเลยค่ะคุณพี่ให้พี่เอเปิดคัดแยกทำกำไรกันได้เลยนะ สวยทุกตัวเลยรีวิวขอบคุณค่ะมันหัวไงพี่ทัศนีอันนี้โชว์หัวก่อน มันก็มีตัวสวยมากตัวสวยน้อยแต่พี่ทัศนีซื้ออ่ะแค่ไม่ปวดหัวหรอกเพราะว่าลูกค้าพี่ทัศนีซื้อประจำอยู่แล้วไง เนาะ
คนขายประจำคนขาย มานานแล้วมีประสบการณ์ไง
ใช่ไหมพรมแขนสั้นไม่มีจ้ามีคาร์ดิแกนแขนยาวนะเป็นงานผ้าบางขอบคุณสำหรับหัวใจจ้าใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวใครไปตอบแชททีหลังนะคะ อันนี้สีพื้นใช่ไหมเธอ เนี่ย ไหม ต้นทุนแค่6 บาทเท่านั้นค่ะสวยมากอันนี้เป็นแขนกุดงานปักคุณพี่พวกนี้เขาเรียกว่างานหัวผ้านะเวลาคุณพี่ยกกระสอบไปไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะคะเราจะต้องแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนนะคะเวลาเริ่มขายงานกระสอบนะ ยกลูกเท่าไหร่รุ่นนี้จัดโปรให้ 1,500 ค่ะ จัดโปรโมชั่น 1,500 หนึ่งกระสอบได้ประมาณ220ตัวบวกลบค่ะคุณพี่ เป็นสาวอวบนะอาจจะได้210 220ก็ได้นะคะอิงตามน้ำหนักกระสอบเป็นหลักค่ะ
รวมผ้านะรวมผ้า ค่อยๆขายหน่อย
เนี่ยเหรอ
อืม คือที่เคยมา ลายแม่ ลายแม่แม่ เหมาะสำหรับแม่แม่ค่ะ
ลายแม่จ๋าเหรอ
อืมไม่อยากจะ
นี่เหรออันนี้ไปด้วยกันเลยไหม
แม่แม่ ถ้าจะบอกว่าพี่จะมาขายวัยรุ่น บ่ได้
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
บ่ได้ เนี่ย ลายแม่แม่
สวยเนาะ
พี่ทัศนีชอบ
พี่ทัศนีบอกฉันคัดเอาแค่หัวผ้านะฉันก็กำไรละพี่ทัศนีขออนุญาตหัวผ้าขายตัวเท่าไหร่เอ่ยเผื่อจะเป็น ประสบการณ์ให้เพื่อนๆในไลฟ์ได้ดูได้รู้กันนะคะ ว่าแบบเฮ้ยหัวผ้าขายประมาณเท่าไหร่ดีนะคะ มันแล้วแต่คนเนาะพี่เนาะ เพราะว่าอย่างลูกค้าแค่คนนึงอ่ะ เขาไลฟ์สดเขาขายหัวผ้าได้79 บาทเลยนะ ไลฟ์สดเนี่ยหัวผ้าสวยๆอ่ะเขาขาย79แต่เขาไปรีดก่อนนะ บางคนลงตลาดนัดอาจจะขาย59 2ตัว100ก็ได้คุณพี่ คัดได้50ตัวตีไปตัวละ50พอ 2,500 แล้วค่ะกำไรแล้วนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ค่าส่งลพบุรีเท่าไหร่คะลพบุรีอยู่ประมาณ200ค่ะ รับมาแล้วค่ะงานดีสะอาดขอบคุณค่ะพี่กิ่งการ ต้นทุนต่อตัวเฉลี่ย6บาทค่ะคุณพี่ราคาขายหน้าร้านขายแพงไม่ออกใช่ไหมถ้าหน้าร้านอะสมมุติว่าหน้าร้านหรือตลาดแค่แนะนำ592ตัวร้อยก็ได้นะพี่กำลังดีขายออกเร็วๆคืนทุนไวๆจะได้มาซื้อกระสอบใหม่นะไปเรื่อยๆส่วนหางผ้านะตัวไม่สวยไม่ชอบไม่ถูกใจดีไซน์แบบแม่ค้าไม่ปลื้มอ่ะพี่คัดออกไปขายตัวละ10บาท20บาทก็ได้เพราะถ้าคัดหัวผ้าได้50ตัวพี่ขายตัวละ50คือพี่กำไรแล้ว1,000นะคืนทุนด้วยคืนกำไรด้วยส่วนหางผ้าอีก100กว่าตัวพี่อาจจะขายแบบ สวยหน่อย20อย่างเงี้ย20ก็ได้5ตัวร้อยอย่างนี้ก็ได้นะสนใจทักแชทได้เลยพี่พัชรีสวัสดีค่ะเดี๋ยวแค่โชว์ก่อนนะใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่นะคะพี่ให้คัดเอาแต่ตัวสวยๆนะคะสัก50ตัวพอค่ะ50ตัวขายตัวละ50บาทพี่ได้ 2,500 บาทแล้วนะพี่คืนทุนแล้วก็ได้กำไรแล้วนะ ส่วนหางผ้างานไม่สวยไม่ค่อยชอบดีไซน์แบบไม่ถูกใจพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ขายตัวละ10บาทตัวละ20บาทก็ได้นะเอาไวๆพี่จ๋าขอแบบว่าไวแม่ๆนะขายงานแม่ๆงานผู้ใหญ่หน่อยนะคะโอ้โหปลื้มแน่นอนเป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะผ้าโดยรวมจะค่อนข้างสะอาดค่ะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีไหมมีแต่อยู่ในระดับที่น้อยนะคุณพี่ยกไป1กระสอบเป็นเจ้าของกิจการได้เลยค่ะ โอนไปแล้วขอบคุณค่ะพี่ทัศนีอย่างพี่ทัศนีส่งพรุ่งนี้นะ ใครสนใจนะทักแชทได้เลยแค่โปรให้ 1,500 นะคะโปรยาวๆเลยเหลือสต็อกตอนนี้เหลือของประมาณ180ลูกนะคะ 1,500 สุดท้ายก็เหลือ180ลูกนะหุยถ้ารวมๆแล้วนี่มาประมาณ400ลูกนะเธอ ใช่ไหม
ก็มันเพิ่มอีก
เพราะว่ามันมาเพิ่มอีก80ลูก
อืม
ล็อตเก่าก็300เกือบ400ลูกอะ ป้ายอะไรคะป้ายดอกไม้ค่ะ ป้ายนี้เลยจ้าแคปได้เลยพี่ๆที่เข้ามาใหม่และสนใจแคปได้เลย45โลจ้ะพี่ยกไป1กระสอบเป็นเจ้าของกิจการเปิดร้านได้เลยไม่ว่าจะอาชีพหลักอาชีพเสริมคือได้ทั้งนั้นค่ะพี่จ๋า ไม่มีปลายทางแต่โอนมาได้ของส่งของให้แน่นอนคุณพี่ไม่ต้องห่วงค่ะ โกดังเรานี่ส่งจริงค่ะพี่อยู่มา10ปีแล้วนะคะ ป้ายดอกไม้จ้าใครเข้ามาแล้วสวัสดีพี่ๆทั้งสองบ้านเลยอุ้ยเกือบ50คนละ สวัสดีทุกคนค่ะ หน้าร้านปิดกี่โมงปิด6โมงเย็นเปิด9โมงเช้าปิด6โมงเย็น
โอ้ หกโมงเย็น
6โมงเย็น เป็นคนจีนปะวะเธอ
โอ้ย
มาจากไหนนะโลสองเผามาแน่เลย9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะใครสนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมอ่ะใครขอโชว์หัวผ้าต่อเลยนะคะเดี๋ยวหางผ้าโชว์ให้ทีหลังนะ พี่ค่ะเสื้อยืด crop หมดเลยไม่มีเสื้อยืด crop ไม่มีจ้า มีเสื้อยืดธรรมดาพี่เอาไปตัดเองได้ไหมอะ ตัดแบบ DIY อ่ะเอิ้นนะดีนะตัดแบบ DIY เห็นไหมพี่อ่ะใครให้ดูต่อเลยเนี่ยลูกไม้สวยๆเลยค่ะพี่จ๋าต้นทุนแค่6บาทเท่านั้นขายยังไงก็กำไรจ้ะพี่เนี่ยป้ายห้อยนะคะวัยผู้ใหญ่อ่ะจะขายดีนิดนึงนะคุณพี่ ยิ่งใครได้รีดอ่ะพี่อุ้ยเห็นทรงแล้วสวยเลยนะเดี๋ยวไว้ แค่ชอบทำคลิปให้พี่ๆดูนะคลิปที่แบบลงเสียงอ่ะอันนั้นจะรีดแล้วแต่ถ้าคลิปแบบเนี้ยจะเป็นคลิปที่เราเปิดจากกระสอบแล้วโชว์งานดิบให้ลูกค้าดูมันจะยับนิดหนึ่งนะคะ เพิ่งได้รับ กระสอบวันนี้สั่งติดกัน2รอบแล้วขอบคุณค่ะขายดิบขายดีนะคะคุณพี่ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจรัวๆได้เลย
เห็นไหมมันคุ้มบอกเลย
ดู
ลูกค้าสั่งของ
เธอดูเฮีย
อุ้ย
โอ้โห
โคตรรวยอ่ะ
ลูกชายลูกชาย
ให้ใส่ให้ด้วยเหรอพี่เมย์เหรอ
ใครใส่ให้พี่เมย์เหรอ หล่อจังเลย
ยอมใส่ด้วยเหรอ
เชิ้ตสวยๆเลยค่ะ
อย่าไปอยู่ใกล้นะกันจะร้อน
ทำงานก็ได้นะเนี่ยทำงานข้าราชการอุ้ยได้หมดพี่มันจะรวมนะ รวมทุกเนื้อผ้าเลยเนี่ยสวยๆเลยค่ะมีความหลากหลายสไตล์มาก
อืม
ๆหล่อปะล่ะ สาว
มีลินินนะสีฟ้ากับสีขาว
โหดจังวะเสียรวยเหรอ
เสียรวยนะครับ
เสียรวยเสียรวย
มารวย
โอ้โหเนี่ยลูกค้า อย่างตัวเนี้ยเป็นลินินร้อยค่ะบางคนขายได้หลักร้อยร้อยกว่าขึ้นเลยนะสำหรับงานลินินนะคะเห็นไหมพี่สกอตมีหมดบอกเลยว่าเป็นงานรวมตัวสีฟ้าก็เป็นงานลินินร้อยนะคะใครที่แบบเจอตัวไหนแพงๆพี่อัพเกรดอัพราคาได้เลยนะเห็นไหมตัวไหนทรงสวยดีไซน์สวยพี่สามารถขายได้มากกว่า50บาทนะคือแค่พูดในราคาที่ถูกๆไว้ก่อนนะพี่นะ แบบสำหรับมือใหม่ไม่เคยลองอย่างเงี้ยพี่หัวผ้า50ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมอุ้ยสวยนะ เห็นไหม เรียบเรียบพื้นพื้นอะแต่งานสวยนะทุกคน อันนี้โชว์หัวผ้าให้ดูก่อนนะคะคุณพี่ มันจะมีทั้งหางผ้าทั้งน้ำสองนะ เนี่ยเห็นไหม ยิ่งรีดยิ่งสวยค่ะคุณพี่ เก็บหมดละ ไม่ได้โชว์หางเลย นี่สกงสกอตเนี่ยนะ อะไรหยิบพื้นๆมาให้พี่นิดนึง โชว์ลูกค้าสักนิดนึงก่อน
อืมสวยมากเลย
หยิบมาเลยก้อนอะ สีแดงพี่โชว์แล้ว
สวยมากแบบว่ากลัวเลย
เพราะว่าจะให้ลูกค้าดูหางผ้าด้วยไง ว่าเอ้ยมันแบบ
อืม
ไม่ใช่มีแต่หัวนะอะไรอย่างเงี้ย เออหยิบนั่นแหละนั่นแหละพอละหยิบมาเลย เองส่งมาให้พี่เลย กระสอบเท่าไหร่กระสอบละ 1,500 ค่ะพี่ เดี๋ยวแค่โชว์ให้ดูนะ มันจะมีหางผ้าด้วย บางตัวมันจะแบบออกงานแก่นิดนึงอะพี่เนี่ย เรียกว่าผู้สูงวัยแล้วกันเนาะ
อืม
อย่าเรียกว่างานแก่
แหมลูกค้าสะดุ้งเลย
เสื้อยีนมีจ้า ส่วนใหญ่เป็นแขนยาวใช่ไหมรวมเลยพี่ งานผู้ใหญ่อะพี่ไว้แม่แม่ นี่ป้ายห้อยเห็นไหม ตัวธรรมดาอย่างเงี้ยพี่สามารถขายตัวละ10 บาท 20 บาทได้เลยนะ เนี่ยยังไม่ได้คัดหัวผ้าหมดเลยเห็นไหมสกอตเนี่ย50 บาทได้เลยนะพี่นะ สกอตสวยๆเนี่ย50 บาทได้เลย เนี่ยสวยๆอย่างเงี้ย20 บาทก็ได้ตัวเนี้ย20 บาทเลย ยังไงก็ซื้อพี่10 บาท 20 บาทขายได้แน่นอน ประมาณกี่ตัว 1 กระสอบเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ220 ตัวบวกลบนะ จะได้210 220นะพี่ แล้วแต่ว่าลูกนั้นน่ะมันออกไซส์ใหญ่เยอะหรือไซส์เล็กเยอะกว่ากันนะพี่นะ อกอ่ะมันจะอยู่ประมาณ 40-50 บวกลบเนี่ยเห็นไหมพี่สวยมากเลย ตัวเนี้ยพี่ขาย50 บาทก็ได้นะ เขาเรียกว่าหัวผ้าเนี่ยใครยังคัดไม่หมดเลย ตัวธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยเรียบๆนะคะ 10 บาท 20 บาทขายไปเลย เพราะว่าหัวผ้ามันได้กำไรอยู่แล้วเนี่ยพี่ 30 บาทได้นะเนี่ย 30-40 เนี่ยยังสวยอยู่เลยนี่ยังไม่ได้คัดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยทรงอย่างเงี้ย10 บาทก็ได้พี่นะ บางคนขาย5 บาท มีคนทักมาถามว่าเฮ้ยน้องทำไมมีคนขาย5 บาท 10 บาทได้อะเพราะว่าหัวเห็นไหมพี่ด้านหลังอะคือหัวผ้านะเขาเอาหัวผ้าไปขายแพงๆก่อนแล้ว แล้วพวกหางผ้าน้ำสองอะเขาเอามาขายราคาแบบ5 บาท 10 บาทก็ได้นะ เราต้องรู้จักคัด รู้จักแยก รู้จัก DIY เนี่ยสกอตขายไปเลย50 บาทมันขายได้
ใช่
พี่ขาย 3949 ใช่ไหมพี่ทัศนี ติดดำไหมมันมีดำทุกลูกค่ะพี่มันมีทุกสีรวมกันเลยนะ แต่มันไม่ใช่ดำครึ่งๆไม่ใช่นะ เนี่ย3949ใช่ไหมพี่ทัศนีขายเร็วๆมัน 1,500 พี่ทัศนีขาย49 50 บาทแล้วกัน50ตัวพี่ทัศนีก็กำไร1,000แล้วอะ <laughs> เห็นไหมเนี่ย ตัวบางตัวเนี่ยเห็นไหมอย่างที่ลูกค้าแบบแนะนำมาเห็นไหมพี่39ก็ได้49ก็ได้นะ59ก็ได้2ตัว100นะตัวธรรมดาธรรมดาไม่สวยอะขายได้เลย5 บาท10 บาท20 บาทนะไปคัดไปแยกกันได้เลยเอามาเลยนะ เห็นไหมเธอ บางตัวมันทรงไม่ได้สวยมากไงพี่มันทรงธรรมดาหรือทรงไม่สวยเราก็ขายราคาถูกๆไปนะเห็นไหม ห่างพี่ขาย20 29อ๋อเห็นไหมล่ะ
กำไร หางยังเป็นกำไรอยู่เลย
หัวก็กำไรแล้วหางก็ยังกำไรอีกสาวอวบไหมสาวอวบค่ะอก40 ถึง 50ขอวัยผู้ใหญ่นะคะ
ตัวนี้ลิปนิ่ง
ตัวนี้ลินินร้อยอย่างลินินร้อยเนี่ยคุณพี่ขายกันเท่าไหร่ ลินินร้อยลูกค้าแค่ขายได้ตัวละ150 190เลยนะพี่เพราะว่าลินินน่ะมันทำราคาได้นะคะ กี่ตัว45โลประมาณ220ตัวบวกลบอาจจะได้210 220เพราะว่ามัน45โลนะแล้วแต่ลูกนั้นได้ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่เยอะนะคะเพิ่งมาสวัสดีค่ะสั่งได้เลยนะใครที่เพิ่งมานะคะ ใครที่เพิ่งมาสั่งกันได้เลยเนี่ยแค่เรียงหัวผ้าให้ดูหัวผ้าก็คือตัวสวยๆนะตัวที่เราทำกำไรได้นั่นแหละเขาเรียกหัวผ้าพี่จ๋าเนี่ยเห็นไหม สวัสดีทุกคนนะคะเนี่ยหัวผ้าแนะนำเอาไปรีดก่อนนะเราจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าได้มากนะคะนี่หัวผ้าทั้งหมดเลยพี่จ๋า หัวผ้าเนี่ยตัวสวยๆลายสวยๆพวกเนี้ยเขาเรียกว่าหัวผ้านะคะ นี่ ที่จริงหัวผ้าขึ้นได้อีกนะแต่ว่าบางตัวมันไม่มีเซ็ตไงพี่จ๋าใครก็เลยไม่ได้ขึ้นให้ดูนะใครสนใจนะคะเพิ่มเพื่อนไปบ้านเขียวได้เลยฝากมาติดตามบ้านฟ้าด้วยได้ไหมอ่ะเธออ่านคอมเมนต์ ฝากมาติดตามบ้านฟ้าด้วยโกดังผ้าสาย2นะคะเพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวได้เลยจ้าเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน โอ้
สนีบอกสวยทุกตัว
30 กว่าคน
นี่พวกลายดอกอะแม่แม่ ลายดอกลายเสือต้องไปลุ้นเอาจ้ะ
แต่สวยเนาะเธอขนาดยังไม่ได้รีดอ่ะ ไม่ได้รีดยังสวยขนาดนี้อุ้ยงานปักสีขาวสวยมากดูสิ ลายแม่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหคัดเอา50ตัวสวยๆก็กำไรแล้วจ้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะใครสนใจรีบสั่งก่อนหมดโปรโมชั่นนะคะ